ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ jk มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Honda City Type Z นะคะ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สอง ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ไฮเปอร์ นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเรารับฟังโปรโมชั่นที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่าน เครื่องดีค่ะ เกียร์ดี แอร์เย็น ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ท่อเฮดเดอร์นิตโต ปลาย js นะคะ เอกสารชุดโอนครบเลยค่ะทุกท่าน สภาพตามในรูปนะคะ สีสันรอบคันก็เรียกกันได้ว่ายังดีอยู่นะคะ ล้อแม็กสวยๆ ดอกยางงามๆค่ะทุกท่าน ไปใช้งานกันต่อสบายๆนะคะ ราคาเงินสดคันนี้นะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เงินผ่อน เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะคะ ติดเครดิตบูโรออกได้นะคะทุกท่าน เอกสารชุดโอนครบนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัย power ค่ะ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ดีนะคะ เอกสารชุดโอนครบๆค่ะทุกท่าน ภายนอกก็ดูดีภายในก็ยังโอเคนะคะ มาพร้อมกับเงื่อนไขดีๆแบบนี้นะคะ ท่านใดที่กำลังตามหาอยู่สามารถติดต่อเข้าไปคุยได้เลยนะคะทุกท่าน คุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ก็ต้องใช้เงินดาวน์นะคะสำหรับกรณีเงินผ่อนค่ะทุกท่าน ถ้าเงินสดก็ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เบอร์โทรผู้ขายพร้อมกับรายละเอียดต่างๆ แอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เลยค่ะทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองควรเดินทางไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ